โน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ
เพื่อได้พรนะคะ
นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ร้องไห้เลยครับ
ร้องไห้
การนำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 โดยใช้ G Suite for Education สภาพปัญหาก่อนการพัฒนา ในปัจจุบันการแพร่ระบาดของโควิด-19 ทำให้เกิดการปรับตัวเป็นวิถีชีวิตแบบใหม่ หรือ New Normal โดยเฉพาะสถาบันศึกษาที่ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบปกติได้ จึงจำเป็นต้องใช้รูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ชีวิตประจำวันที่ถูกตีกรอบตามมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing ตลอดจนความกลัวการติดเชื้อโควิด-19 ได้เกิดแนวทางการทำงานที่บ้าน หรือ Work from Home และคนไทยก็ได้รู้จักกับโปรแกรมที่เป็นตัวช่วยในการทำงานที่บ้านมากมาย หนึ่งในนั้นคือ โปรแกรมที่ใช้ในการประชุมออนไลน์ เช่น Zoom Google Meet และ Microsoft Teams ลักษณะสำคัญของการเรียนการสอนออนไลน์ ผู้เรียนอยู่ที่ใดก็ได้ เรียนเวลาใดก็ได้ ตามความสะดวกของผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านนาสารจึงได้จัดทำนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 โดยใช้ G Suite for Education ในรูปแบบ On Demand และออนไลน์ การออกแบบนวัตกรรมเพื่อการพัฒนา โรงเรียนบ้านนาสารใช้กระบวนการวงจรคุณภาพ PDCA ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 โดยใช้ G Suite for Education ขั้นวางแผน 1. ผู้บริหารและครูร่วมกันวางแผนและกำหนดเป้าหมาย เพื่อให้นักเรียนของโรงเรียนบ้านนาสารยังคงสามารถเรียนรู้ได้ ถึงแม้จะไม่ได้เรียนในชั้นเรียนที่โรงเรียนก็ตาม 2. จัดอบรมครูผ่านระบบออนไลน์เรื่อง การพัฒนาการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ผ่าน Google Meet โดยจัดอบรมเพื่อให้ครูสามารถเข้าไปใช้งานในหัวข้อดังต่อไปนี้ 1. การสมัครและการเข้าใช้งาน Gmail 2. Google Classroom 3. Google Meet 4. Google Form และ 5. Google Drive ขั้นตอนการดำเนินงาน จากวิดีโอจะเป็นรูปแบบการเข้าใช้งานระบบ Google Classroom และเข้าสู่ Google Meet เพื่อพบกับครูผู้สอน นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านนาสารยังใช้นวัตกรรมชุดนี้ในการประชุมครู ประชุมผู้ปกครอง และปฐมนิเทศ เป็นต้น ขั้นตรวจสอบ ผู้บริหารและคณะครูที่ได้รับการแต่งตั้งให้นิเทศการสอน สามารถเข้าไปตรวจสอบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ผ่านห้องเรียน Google Classroom ที่ครูได้สร้างขึ้น และเรียนผ่าน Google Meet ที่ได้จัดการเรียนการสอนออนไลน์ เพื่อประเมินผลกระบวนการจัดการเรียนการสอนได้ ขั้นปรับปรุงพัฒนา สรุปผลจากการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 โดยใช้ G Suite for Education มาวิเคราะห์ แก้ปัญหา และอุปสรรค เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่ควรแก้ไขและพัฒนาต่อไป นำไปสู่การปฏิบัติอีกครั้ง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้
ปิดไมค์เปิดกล้องนะคะ
ปิดไมค์เปิดกล้องนะคะ
เมื่อวานอุตส่าห์เดินก้มนึกว่าจะมองไม่เห็นพ้นกล้อง
ทีนี้นะคะวันนี้วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ เอาลูกเข้าไปทำแบบทดสอบยังข้อ
ให้พรให้พร
พนมมือพนมมือ
เอาพนมมือเพื่อน
เอาเตรียมตัวรับพร
รับพร
เตรียมตัวรับพรนะ
รับพรรับพร
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุสาธุสาธุ
สาธุ
เพื่อนได้พรนะคะ
นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ร้องไห้เลยครับ
ร้องไห้เอาความจริง
มันใช่
อะไรนะ
มันไส้ผู้หญิงครับ
มันไส้ ดูนะคะ จากการดูคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นะคะ เรามาดูนะคะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะคะสไลด์ต่อไปได้เลยค่ะ ดูที่ภาพแรกค่ะ ภาพแรกเป็นภาพของอะไรลูก เป็นภาพของใครคะ ภาพของใครลูก
ลูกชายกับแม่ครับ
ลูกชายกับแม่ ก็คือพูดง่ายๆว่า ลูกเนี่ย แม่เนี่ยมีอาการป่วยแล้วลูกก็เลยมีการเอาแม่มาดูแลใช่ไหม แต่การดูแลของลูกเขาดูแลยังไงลูก
ร้องพร้อมกัน ไม่รู้ว่าเป็นอะไรใครๆว่าไม่เข้าใจจะเรียนตรงไหนก็งงไปเสียทุก
ผมลืมเนื้อครับ
จะทิพคืออะไรความรู้ฉันนั้นซับซ้อนทั้งร้องได้เลยค่ะหนังสือมากมายก็เจอเล่นที่ทุ่มใจหน้าโน้นหน้าไหนอ่านแล้วเข้าใจทั้งนั้น มีอะไร งั้นเรามาจำพร้อมกัน one two three go โอ้ อยากจะรู้จงฟัง เนื้อเพลงนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ ขอคำตอบหน่อยค่ะนักเรียน
Adjective ค่ะ
Adjective ครับ
Adjective spell please spell adjective
ADJECTIVE ค่ะ
Right very good เรามาดูเฉลยกันนะคะ นักเรียนคนอื่นล่ะคะ นักเรียนคนอื่น
Spell please ครับอาจารย์
Adjective very good
โรงเรียนบ้านนาสาร ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม